มาถึงช่วงของข่าวดีข่าวดีจากบทพระวรสารตาคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่5ข้อที่38ถึงข้อที่42ความว่าเวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิทธว่าท่านเคยได้ยินเขากล่าวว่าตาต่อตาฟันต่อฟันแต่เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่าอย่าโต้อตอบคนชั่วผู้ใดตบ แก้มขวาของท่านจงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วยผู้ใดอยากฟ้องท่านที่ศาลเพื่อจะได้เสื้อยาวของท่านก็จงแถมเสื้อคลุมให้เขาด้วยผู้ใดจะเกณฑ์ท่านให้เดินไปกับเขาหนึ่งหลักจงไปกับเขาสองหลักเถิดผู้ใดขออะไรจากท่านก็จงให้อย่าหันหลังให้ผู้ที่มาขอยืมสิ่งใด จากท่านท่านเคยได้ยินเขากล่าวว่าตาต่อตาฟันต่อฟันแต่เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่าอย่าโต้อตอบคนชั่วผู้ใดตบแก้มขวาจงหันแก้มซ้าย ให้เขาด้วยผู้ใดอยากฟ้องท่านเพื่อจะได้เสื้อยาวของท่านจงแถมเสื้อคลุมให้เขาด้วยผู้ใดจะเกณฑ์ท่านให้เดินไปกับเขาหนึ่งหลักจงไปกับเขาสองหลักเถิดผู้ใดขออะไรจากท่านก็จงให้อย่าหันหลังให้ผู้ที่มาขอยืมสิ่งใดจากท่าน สำหรับชาวยิวในครั้งนั้นในสมัยนั้นข้อความจากบทพระวรสารวันนี้ดูน่าขัดเคืองพระผู้ช่วยให้รอดหรือพระเจ้าองค์ใดที่ยอมหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้ย่อมไม่ใช่ผู้นำทางทหารที่พวกเขาต้องการให้นำปฏิวัติต่อรมแน่นอนเพราะเขาถูกโรมกดขี่พวกเขา เพราะฉะนั้นชาวยิวหลายคนจึงต้องการแก้แค้นศัตรูที่เขาชิงชังหากแต่วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรง,สงเสนอท่าทีใหม่ต่อความอายุติธรรมเพราะฉะนั้นแทนที่จะรีกร้องสิทธิของเราวันนี้พระเยซูเจ้าสอนให้เรายอมสละโดยไม่มีข้อแม้ตามคำสอนของพระเยซู ผู้ใดตบแก้มขวาของท่านจงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วยจงไปกับเขาสองหลักเถิดผู้ใดขออะไรจากท่านก็จงให้อย่าหันหลังให้ผู้ที่มาขอยืมสิ่งใดจากท่านอำนาจอำนาจมีทั้งคุณและโทษ อำนาจมีไว้เพื่อการรับใช้และสร้างสรรสิ่งที่ดีงามแก่ส่วนรวมไม่ใช่มีไว้เพื่อก่อให้เกิดความโลภและเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนผู้ใดขออะไรจากท่านก็จงให้อย่าหันหลังให้ผู้ที่มาขอยืมสิ่งใดจากท่าน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระกัมพีจากหลักคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระเวพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคิศเจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ